สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รอบค่ำๆ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า ตอนนี้เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วตรวจผลผ่าน และยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด ก็ผ่านแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมานี่ ใช้น้ำประปาก็เกินสามร้อยสิบห้าบาททุกเดือนเลย ใช้ไฟฟ้าก็เกินสามร้อยสิบห้าบาททุกเดือนเลย แบบนี้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์น้ำประปาไฟฟ้าไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมทางบ้านถามมานะครับ คำตอบครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดหรือว่าครอบครัวใดนะครับบุคคลในครอบครัวใดนี่ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่าน ได้รับสิทธิ์นะครับและยืนยันตัวตนผ่านแล้ว มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าทั้งนั้นครับไม่ว่าท่านจะใช้ ไฟใช้น้ำเกินหรือใช้ไม่เกิน เพราะการลงทะเบียนเนี่ยเขาจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ก่อน นะครับ ลงครั้งเดียว ลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยลงครั้งเดียวและ ได้ใช้สิทธิ์ตลอดไป นะครับ ส่วนว่าท่านจะได้ รับการช่วยเหลือตามสิทธิ์หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับผลการใช้น้ำของแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ก่อน ลงทะเบียนใหม่นะครับไม่ได้หมายความว่าตอนท่านมีสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าบัตรเก่านะท่านลงทะเบียนไฟเอาไว้แล้วลงทะเบียน ประปาไว้แล้ว พอมาได้รับสิทธิ์ไปนี่ ก็หลายคนเหมือนกันว่าถามว่าจะลงใหม่ไหมก็ต้องลงใหม่ครับเพราะว่าไอ้เรื่องเก่าเนี่ยเขาจะตนเขาจะตัดทิ้งหมด ไม่เกี่ยวแล้วตัดทิ้งหมด ที่เหลืออยู่ในบัตรเก่าเนี่ยก็มีเฉพาะส่วนที่ยังไม่โอนคืนให้ ก็คือ บัตรเก่าเนี่ยยังมีเงินเข้าอยู่เมษากับพฤษภาก็คือ รอบบิน รอบบินเดือนกุมภาที่เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปแล้วใครจ่ายน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าใครจ่ายไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะมีเงินคืนเข้าให้ บินเดือนกุมภาเข้าสิบแปดเมษา ส่วนบินเดือนมีนาที่กำลังออกมาเนี่ยใครจ่ายค่าน้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะได้คืนร้อยวันที่สิบแปดพฤษภา ใครจ่ายค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าจะได้คืนทุกบาทสิบแปดพฤษภาอันนั้น เงินเข้าบัตรเก่าเนี่ยเพราะสาเหตุที่เข้าเพราะรัฐบาลยังจ่ายไม่ไม่ครบก็จึงเข้าให้ แต่ส่วนเงินอื่นๆ ไม่เข้าแล้วและสิทธิ์อื่นๆก็ไม่มีแล้ว เหลือเฉพาะวงเงินที่จะกดเงินสดได้จากเงินคืนค่าน้ำประปาไฟฟ้า เมษากับพฤษภานี้ครับซึ่งเป็นรอบบินกุมภากับรอบบินมีนาอันนั้นเรื่องเก่าและถ้าท่านเคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้วมันก็ไม่เชื่อมโยงมาให้ใช้สิทธิ์ใหม่เพราะสิทธิ์ใหม่เขาเริ่มตั้งต้นใหม่ เพราะว่าไฟฟ้าเก่านะ รัฐบาลช่วยถึงรอบบินมีนา ที่เราที่เรากำลังจ่ายอยู่ขณะนี้ และจะโอนเงินคืนให้สิบแปดพฤษภาส่วนการลงทะเบียน รับสิทธิ์ใหม่เนี่ย เป็นการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟไปข้างหน้าคือเริ่มรอบบินเมษา เป็นต้นไปนะครับใครลงทะเบียนช้า ก็ไปเริ่มได้ใช้สิทธิ์บิลพฤษภาเป็นต้นไป นะครับลงทะเบียนช้าหมายถึงถ้าลงทะเบียนรับสิทธิ์ประปาช้ากว่าวันที่ยี่สิบห้า มีนาสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยช้ากว่านี้ คือไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึง ยี่สิบห้าเมษายนก็จะเริ่มใช้สิทธิ์บิลพฤษภาแต่ใครลงทะเบียนน้ำประปาภายในวันนี้ผ่าน ไม่เกินสิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ผ่าน นับแต่วันที่สิบห้ามาจนถึงวันนี้ลงทะเบียนผ่านก่อนสิบเจ็ดนาฬิกานี่ จะเริ่มได้ใช้สิทธิ์บิลเมษาเป็นต้นไป ส่วนไฟฟ้า ใครลงทะเบียนผ่านภายในไม่เกินแปดเมษายนสิบเจ็ดนาฬิกานี่การประปาส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงนี่ก็จะเริ่มได้ใช้สิทธิ์ บิลเมษาซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์เนี่ยจะเป็น บิลรอบเมษาเป็นต้นไป ลงทะเบียนช้ากว่านี้ก็เริ่มได้ใช้สิทธิ์บิลพฤษภา เพราะนั้นถ้าใครที่ใช้น้ำใช้ไฟเกินสามร้อย สามร้อยสิบห้าบาทอยู่ ถามว่าลงไหมก็ต้องลงไว้ก่อน ลงไว้ทำไมลงไว้เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ซะก่อนลงไว้เพื่อมีสิทธิ์ ส่วนจะได้สิทธิ์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการใช้น้ำ ซึ่งเขาให้ลงครัวเรือนละหนึ่งคนประปาให้ลงครัวเรือนละหนึ่งคนไฟฟ้าให้ลงบ้านเลขที่ละหนึ่งคนครัวเรือนละหนึ่งคน อาจจะเป็นคนคนเดียวลงรับสิทธิ์ทั้งประปาทั้งไฟฟ้าเลยก็ได้แต่เป็นบ้านหลังเดียวกันนั้นสิทธิ์ประปาหนึ่ง ลงได้หนึ่งสิทธิ์ ไฟฟ้าในครอบครัวเดียวกันบ้านเลขที่เดียวกันลงได้หนึ่งสิทธิ์ทำนองนี้ คือประปาไฟฟ้าเขาเขาช่วยเหลือเป็นรายครัวเรือน ครัวเรือนเดียวกันนี่บ้านเลขที่เดียวกันรหัสประจำบ้านเดียวกันนี่ ถ้าสมมติว่ามีคนได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสักสามคน สี่คนอย่างนี้ ก็ลงประปาได้เพียงหนึ่งสิทธิ์ ลงไฟฟ้าได้เพียงหนึ่งสิทธิ์คนคนเดียวกันลงก็ได้นะครับเพราะ เขาดูที่รหัสประจำบ้านผู้ใช้น้ำผู้ใช้ไฟนะครับ ทีนี้พอลงแล้วเขาไม่เขาไม่ไม่ได้ไปนับย้อนหลังว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ไฟเกิน ลงไม่ได้เขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นเกินสามร้อยสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าลงไม่ได้เขาไม่ได้ว่าอย่างนั้น พอลงทะเบียนสำเร็จแล้วถ้าลงทะเบียนรับสิทธิ์ประปาสำเร็จพอลงทะเบียนไฟฟ้าสำเร็จนี่ เราจะ ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการใช้น้ำของเรา ถ้าเราประหยัดใช้น้ำ เอายกตัวอย่างถ้าลงทะเบียนไปแล้วและได้รับสิทธิ์แล้วทำนองนี้ทั้งไฟทั้งน้ำเราจะยกตัวอย่าง เราก็ใช้น้ำใช้ไฟไปเลย พอถึงรอบบิลประปาไฟฟ้ามาเราก็จะรู้เราก็จะรู้เองว่าเราใช้ไฟเกินไหม ถ้าใช้ไฟ ไม่เกินเอาไฟก่อนนะครับถ้าเราใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนี่บิลการไฟฟ้าก็บิลการไฟฟ้าก็จะแจ้งมาบ้านเราศูนย์บาท ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบิลแจ้งหนี้ไฟฟ้าจะแจ้งมาศูนย์บาท พอแจ้งมาศูนย์บาทเราก็ไม่ต้องไปจ่ายเพราะอะไรเพราะถ้าเราใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้า ไฟฟ้าไม่เก็บกับเรารัฐบาลเขาจ่ายให้แล้ว รัฐบาลเขาจ่ายให้แล้วเราไม่ต้องจ่าย นี่สิทธิ์มันจะเป็นเดินไปข้างหน้าอย่างนี้ อ่าเสร็จแล้วถ้าเดือนเดือนใด เราใช้เกินสามร้อยสิบห้าเราก็ต้อง ดูบิล บิลมามันมากกว่าสามร้อยสิบห้าเราต้องจ่ายเองทั้งหมด แต่ถ้าเดือนใดบิลแจ้งมาศูนย์บาทแปลว่าเดือนนั้นเราใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าเพราะฉะนั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟใช้น้ำเกินอยู่แล้วถ้าเกิดบางเดือนท่านเกิดใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัดมันไม่เกินเราก็ได้ รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลทำนองนี้นะครับส่วนน้ำประปาก็จะแตกต่างกันกับไฟฟ้าเล็กน้อยเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยถ้าครัวเรือนใดใช้ไฟไม่ใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้ารัฐบาลช่วยแค่หนึ่งร้อย นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น สองสาม เงื่อนไขก็คือ ถ้าเราลงทะเบียนรับสิทธิ์ประปาเอาไว้แล้วและได้รับสิทธิ์แล้วเราก็ต้องไปดูผลการใช้น้ำของเรา ถ้าเดือนใดเราใช้น้ำไม่เกินร้อยบาทเลยนี่บิลประปาจะแจ้งมาศูนย์บาท เราก็ไม่ต้องไปจ่ายเพราะเราใช้น้ำไม่เกินร้อย รัฐบาลจ่ายให้ร้อยบาทแรกบิลแจ้งมาศูนย์บาทเราก็เลยไม่ต้องไปจ่ายนะครับ แต่ถ้าเดือนใดใช้น้ำเกินร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้า บิลก็จะแจ้งมาเฉพาะส่วนที่มันเกินร้อย เราก็ไปจ่ายเฉพาะส่วนที่เกินร้อยร้อยบาทแรกรัฐบาลจ่ายให้ยกตัวอย่าง บิลแจ้งมาสองร้อยบาทอย่างนี้ก็แสดงว่าร้อยบาทแรกเนี่ยรัฐบาลจ่ายให้แสดงว่าจริงๆแล้วเราใช้น้ำสามร้อยเดือนนั้นร้อยบาทแรกรัฐบาลจ่ายให้ ส่วนสองร้อยบาทที่เขาแจ้งมาเนี่ยคือส่วนเกินร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าเราก็ไปจ่ายเฉพาะสองร้อยส่วนที่เกินร้อยอันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าเดือนใดเราใช้ไฟเกินนะครับ สามร้อยสิบหกอย่างนี้บิลแจ้งมาครบสามร้อยสิบหกเลยเราก็ต้องไปจ่ายทุกบาททุกสตางค์ ก็สรุป ถ้าใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบิลแจ้งมาครบทุกบาททุกสตางค์เราไปจ่ายเอง ถ้าเราใช้ น้ำต่ำกว่าสามร้อยสิบห้านี่ เราจะจ่ายเฉพาะส่วนที่ได้ส่วนที่เกินร้อยบาท นะครับ แต่ถ้าเราใช้สามใช้ไม่เกินร้อยนี่บิลแจ้งมาศูนย์บาทไม่ต้องจ่าย เพราะฉะนั้น ผู้ที่ถามมาถามมาว่าใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้ามาโดยตลอดใช้ไฟเกินสามร้อย สิบห้ามาโดยมาโดยตลอดนี่มีสิทธิ์ลงทะเบียนไหมมีครับลงไว้ก่อนเลย ต้องลงให้ผ่านไว้ก่อน มีสิทธิ์นะครับ ส่วนลงไปแล้วได้สิทธิ์ไหม ขึ้นอยู่กับว่าท่านประหยัดใช้น้ำใช้ไฟไหม ถ้าใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้า ก็จะมีรัฐบาลจ่ายให้ ประปาร้อยบาทต่อเดือน ไฟฟ้าสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน นะครับ ถ้าใช้เกินจ่ายเองทุกบาทนะครับ ทั้งหมดคือ โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ที่ลงทะเบียนกันไปแล้วและจะเริ่มใช้สิทธิ์หนึ่งเมษายนหกหกนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ